มนุษย์กลัวความเปลี่ยนแปลง แต่ว่ามนุษย์อยู่กับความเปลี่ยนแปลงทำธุรกิจด้วยพลังจิตจักรวาลฮะนะก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังความคิดนะฮะที่จะช่วยเสริมให้เราเนี่ยนะครับได้ทำงานได้รู้สึกดีขึ้น มีพลังเชิงบวกมากขึ้นนะฮะใครชอบก็อย่าลืมติดตามด้วยนะฮะนะและถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนรู้วิธีการทำเงินด้วยบอทนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยทำเงินของคุณก็เข้าไปศึกษาได้เลยนะฮะยินดีนะครับให้คำปรึกษากับทุกคนเลยที่อยากจะสร้างรายได้อยากจะทำเงินนะฮะโอเคเรามาพูดถึงความเปลี่ยนแปลงบ้างครับจริงๆแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันอยู่ทุกช่วงชีวิตนะไม่ใช่ทุกช่วงชีวิตสิมันอยู่ทุกช่วงวินาทีของมนุษย์นะในขณะที่เข็มนาฬิกามันกระดิกไปข้างหน้าเนี่ยกระดิกไปหนึ่งทีสองทีนั่นฮะคือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังรอคุณอยู่ ซึ่งคุณไม่รู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตอนไหน และมันจะเปลี่ยนแปลงไปแนวไหนดีหรือไม่ดี แต่ มนุษย์ก็รู้อยู่ มนุษย์รู้อยู่เต็มหัวอกหัวใจนะว่าความเปลี่ยนแปลงมันอยู่ในโลกมันอยู่ควบคู่กับชีวิตมนุษย์คน เพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการจีรังยั่งยืนมันไม่มีจริงใช่ไหมครับกฎนี้คือกฎที่ชัดเจนมันไม่มีจริงอยู่แล้ว ซึ่งมนุษย์รู้ดีนะมนุษย์ทุกคนรู้ดีนะครับว่าเฮ้ยความเปลี่ยนแปลงมันมีมันไม่มีจีรังยั่งยืนหรอกนะฮะนั้นความเปลี่ยนแปลงตัวนี้แหละครับถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจชีวิตนะฮะเราจะยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้เหตุและผลในการดำเนินชีวิตมากนัก แล้วก็มีความกลัวสูงเนี่ยเราจะไม่เข้าใจว่ามันเปลี่ยนแปลงทำไมนะเราจะเราจะฟูมฟายกับการเปลี่ยนแปลงมากๆเลย คุณเห็นไหมครับธุรกิจบางธุรกิจใหญ่โตมากครับไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะล้มมันก็ล้ม เราเคยเห็นร้านค้าบางร้านค้าไม่ทำสวยงามมาก มันน่าจะไปได้ดีที่สุดมันก็เลิกใช่ไหมฮะนี่คือความเปลี่ยนแปลงนะและในเชิงธุรกิจถ้าในเชิงธุรกิจนะครับวันนี้เวลาเราทำธุรกิจอะไรก็ตาม หรือคุณขายสินค้าอะไรอยู่ก็ตาม เวลาคุณขายแล้วคุณพึงรู้ไว้เลยว่าสินค้าตัวนี้มันไม่ได้ไปตลอดรอดฝั่งแน่นอน มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงเวลาหนึ่ง ธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งมันจะมีความเปลี่ยนแปลง และตัวเราเองก็เป็นผู้เปลี่ยนแปลง และปัจจัยต่างๆ ก็จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเรา ดังนั้นถ้าเราเข้าใจในสิ่งนี้นะฮะเรารู้อยู่ทุกวินาทีแล้วว่าถ้าหนึ่งหนึ่งเข็มนาฬิกากระดิกมันคือเราจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเข้าใจเหตุและผลทั้งหมดนะครับเวลาคุณเจออะไรก็ตาม คุณจะไม่รู้สึกฟูมฟายเลย คุณจะไม่รู้สึกแย่เลยฮะว่ามันเปลี่ยนแปลง แต่คุณจะรู้สึกว่านี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงพอคุณรับมันได้เลยฮะคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากกว่าที่คุณไม่ได้ใช้เหตุและผลเลย และวันนี้นะฮะถ้าเราเข้าใจว่าความเปลี่ยนแปลงมันอยู่บนโลกใบนี้ เราต้องเข้าใจให้ลึกซึ้ง แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ใช้เหตุและผลให้หนัก เพื่อคุณจะได้รับทุกๆการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีความสุขจริงๆทำธุรกิจด้วยพลังจิตจักรวาลฮะ